วิธีการจองซื้อพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นออมอุ่นใจนะครับของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ สองห้าหกหก ผ่าน K-Myinvest จากธนาคารกสิกรไทยนะครับ ซึ่งพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นออมอุ่นใจให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็ความเสี่ยงต่ำมากๆ เหมาะสำหรับประชาชนคนทั่วไปสามารถจองซื้อได้เลยนะครับ เปิดจองซื้อให้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันดีกว่านะวันที่จัดจำหน่ายนะครับสำหรับบุคคลธรรมดาประชาชนทั่วไปที่มีถิ่นที่อยู่ที่ถือสัญชาติไทยแล้วก็มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ สามารถจองซื้อได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับ จองซื้อผ่านธนาคารชั้นนำ สี่ แห่งได้เลยนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือธนาคารกสิกรไทยนะครับ สามารถจองซื้อผ่าน K-Myinvest ได้ด้วยนะครับ ขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทไม่จำกัดขั้นสูงนะครับ รุ่นอายุ เจ็ด ปีให้อัตราดอกเบี้ยคงที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ชำระดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน การจัดสรรจะเป็นแบบ small lot first นะครับ จัดสรรขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท และทวีคูณครั้งละ หนึ่งพัน บาท จนครบวงเงินการจัดจำหน่ายพันธบัตรนะครับ เรียกว่าทุกๆคนจะได้รับการจัดสรรอย่างแน่นอน แต่จะได้ครบตามจำนวนวงเงินที่คุณจองซื้อหรือเปล่านะครับ นั้นขึ้นอยู่กับว่ามีคนจองซื้อเยอะขนาดไหนนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกหก สำหรับนิติบุคคลที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะครับ อาทินะครับ อาทิเช่น สภากาชาดนะครับ อย่างเงี้ย นิติบุคคลของโรงเรียนนะครับ อะไรแบบเนี้ยที่ไม่แสวงหาผลกำไรวัด อย่างเงี้ยนะครับ มูลนิธิขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท ไม่จำกัดขั้นสูง แล้วก็เป็นรุ่นอายุ สิบ ปีนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ชำระดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือน จัดสรรแบบ first come first serve นะครับ มาก่อนได้ก่อนนั่นเอง สามารถจองผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ ช่องทางผ่านเว็บไซต์ K-Myinvest นะครับ สำหรับบุคคลธรรมดา สา สาขาธนาคารกสิกรไทยสำหรับบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนะครับ สามารถจองผ่านได้ สอง ช่องทางเลย จุดเด่นของพันธบัตรคือเป็นการลงทุนที่มีความมั่นคง ไม่มีความเสี่ยงที่จะได้ที่จะไม่รับที่จะไม่ได้รับเงินต้นคืน สอง ผู้ลงทุนได้รับอัตราดอกเบี้ยอัตราคงที่ตามระยะเวลาที่กำหนดที่แน่นอน สาม อัตราดอกเบี้ยสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากส่วนใหญ่ในช่วงเวลาที่เสนอขายคำเตือนและความเสี่ยงนะครับ การขายพันธบัตรก่อนวันครบกำหนดไถ่ถอนในตลาดรองอาจจะได้รับมูลค่าพันธบัตรที่ลดลงหรือเพิ่มขึ้น ขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ยและในขนาดนั้น การจองซื้อผ่านเว็บไซต์ K-Myinvest สามารถเลือกชำระได้ สอง วิธีได้แก่ หนึ่ง จ่ายด้วย K-Plus นะครับ ต้องชำระภายใน สิบ นาที ไม่เช่นนั้น รายการจองจะยกเลิกอัตโนมัติ แล้วก็สามารถชำระได้ สามสิบ ล้านบาทต่อวันเลย ไม่เกินวงเงินนะครับ BitPay ปกติ สอง จ่ายด้วย Mobile Banking ธนาคารอื่น สิบเอ็ด ธนาคาร อาทิได้แก่ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ธนาคารเกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ธนาคารทิสโก้จำกัดมหาชน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคาร ยู โอ บี จำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน วงเงินการชำระเงินขึ้นอยู่กับข้อกำหนดของธนาคารนั้นนะครับ รวมถึงสามารถจ่ายด้วย K-Plus ได้ ซึ่งหากเลือกว่าชำระผ่านช่องทางอื่นที่ไม่ใช่ K-Plus แต่สุดท้ายมาใช้ K-Plus จ่ายก็จะมีวงเงินในการทำรายการสูงสุดตามวงเงิน Bit Payment ของลูกค้านะครับ ค่าธรรมเนียมการโอนและชำระเงินขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละธนาคารนะครับ เงื่อนไขการจองซื้อจะต้องเป็นลูกค้าของธนาคารกสิกรไทยมีสัญชาติไทย และลงทะเบียนพิสูจน์ตัวตนนะครับ ระดับ แอล เอ แอล สองจุดสาม แล้วนะครับ เช่น ไอ เอ แอล สองจุดสาม เช่น การลงทะเบียน เอ็น ดี ไอ ดี นะครับ การเปิดบัญชี เค อี Saving การสมัคร ไลน์ บี เค และการทำแบบประเมิน ซี อาร์ อาร์ นั่นเองนะครับ การจองซื้อผ่านสาขาของธนาคารกสิกรไทย ประชาชนทั่วไปภายในระยะเวลาวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกหก ตั้งแต่ แปดโมงครึ่ง ถึง สิบห้านาฬิกา นิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรนะครับ ภายในระยะเวลาทำการ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกหก ตั้งแต่ แปดโมงครึ่ง ถึง สิบห้านาฬิกา หรือจนกว่าของจะหมดนั่นเอง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม K Contact Center ศูนย์สอง แปดแปดแปด แปดแปดแปด กด แปดหนึ่งเก้า นะครับ คำเตือนทำความเข้าใจหน้าสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ อย่าลืมนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งประชาชนเป็นการทั่วไปสามารถจองซื้อผ่านเว็บไซต์ K-Myinvest ได้นะ โดยไม่ต้องไปสาขาวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกหก สามารถจองซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ผ่านเว็บไซต์ กสิกรแบงก์ ดอท คอม สแลช เค มาย อินเวส นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการจองซื้อกัน วิธีการจองซื้อก่อนอื่นนะครับ เราเข้าเว็บไซต์ K My เอ่อ กสิกรแบงก์ ดอท คอม สแลช เค มาย อินเวส นะครับ เลือกหลักทรัพย์ที่ต้องการซื้อนะครับ แล้วกดปุ่มจองซื้อหลักทรัพย์ กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เบอร์มือถือ K-PLUS นะครับ แล้วกดปุ่มยืนยันตัวตนผ่าน K-PLUS นะครับ ระบบจะพาท่านมาสู่ขั้นตอนที่สามนะครับ ซึ่งไม่สามารถถ้าระบบไม่สามารถดำเนินการต่อได้เนื่องจากเรายังไม่ยืนยันข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ให้ไปลงทะเบียนนะครับ หรือไปที่จุด K-Check ไอ ดี นะครับ เพื่อทำการเสียบบัตรประจำตัวประชาชนของคุณนะครับ เพื่อยืนยันตัวตนของคุณเองว่าคุณเป็นเจ้าของนะ ที่จุด K-Check ไอ ดี นะครับ เมื่อกดปุ่มจุดยืนยันปุ๊บนะครับ อ่านข้อมูลรายละเอียดและพิสูจน์ทราบตัวตนของคุณนะครับ อ่านข้อกำหนดสแกนใบหน้ากดยืนยัน ลูกค้าจะได้ notification เพื่อถ่ายภาพนะครับ ถ่ายรูปหน้านะครับ เพื่อยืนยันตัวอีกครั้ง เมื่อระบบสแกนใบหน้าสำเร็จก็กดปุ่มดำเนินการต่อ ตรวจทานข้อมูลส่วนบุคคลของคุณนะครับ ดูรายละเอียดให้ดีว่าคุณข้อมูลของคุณถูกหรือเปล่า หรือต้องมีปรับเพิ่มไหมนะครับ กดถัดไป อ่านข้อมูลข้อตกลงการใช้งานของ K-Myinvest นะ การซื้อต่างๆนะครับ ศึกษาข้อตกลงนะ กดปุ่มศึกษาตกลงและยอมรับ มาที่ศึกษาข้อมูลผลิตภัณฑ์นะครับ อ่านรายละเอียดนะครับ กองทุนอะไรมีความเสี่ยงขนาดไหนนะครับ กดติ๊กนะฮะ ติ๊กยอมรับ แล้วก็กดตกลงและยอมรับ ทำแบบประเมินความเหมาะสมในการลงทุนนะครับ หากยังไม่เคยทำหรือแบบประเมินของคุณหมดอายุก็ทำใหม่ซะนะครับ เพื่อรู้ว่าเราเนี่ยมีเรารับได้กับความเสี่ยงประมาณนี้หรือไม่บางคนเนี่ยนะครับ ไม่รู้ตัวเองว่าเรารับความเสี่ยงนี้ได้หรือเปล่านะครับ ไอตัวทำแบบประเมินเนี่ยมันจะกรองคุณจากคำถามนะ ว่าคุณเนี่ยเหมาะสำหรับความเสี่ยงระดับไหนนะครับ ก็ตกลงและยอมรับนะ ระบุจำนวนจองซื้อและวิธีการรับหลักทรัพย์และกดปุ่มตกลงกดปุ่มถัดไปเท่าที่ตรวจสอบรายการจองซื้อและกดปุ่มยืนยันนะครับเนี่ยจองซื้อว่ากี่รายการคือหลักการเนี่ยเหมือนกับหุ้นกู้เลยนะครับ หลักการจองพันธบัตรเหมือนหุ้นกู้ ไม่มีเพี้ยนไม่มีผิดเพี้ยน เมื่อทำการรายการเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการกดชำระเงินนะครับ เขาจะหักเงินคุณทันทีนะครับ หักเงินคุณทันที